ก็สวัสดีด้วยครับวันนี้เราจะมาลองเล่นนะครับ XSHOT นะ ซึ่งเพื่อนเขาขอล็อกให้เล่นนะครับเพื่อนับวันนะครับคอมเขาพังก็ หายหัวไปหนึ่งเปี้ย มาเล่นใหม่ นี่เล่นรหัสเพื่อนนะไม่ใช่รหัสผมเขาฝากเล่นมา พอลืมเอาปืน เฮ้ย มาก็มาลองเล่นสักพักหนึ่งนะครับ ตายอ้า อ่าเดี่ยงหนึ่งตัว เฮ้ย โอ้ เทพสังงั้นนะครับไม่ได้เล่นมาปีหนึ่ง เฮ้ย ปืนเฮ้ยนายขอปืนหน่อย พอดีไม่มีปืนอ่ะเฮ้ย ไม่ให้เล่นไม่ไม่ให้ไม่ให้ ไอ้สัตว์ รู้อยู่ว่ากูกากเนี่ยมาเล่นให้เพื่อนอ่ะก็สักนั้นอ่ะ อืม ตอนนี้ก็มาชมผลงานของผมกันเลยนะครับก็คือเอารหัสเพื่อนมาครับไม่จริงไม่ได้อยากได้อะครับรหัสนี้คือเพื่อนเขาฝากมาเล่นเนาะ เรา เออไม่น่าย้ำเลยไม่ย้ำหลายครั้งแล้วต่อไป เดี๋ยวคลิปนี้เราจะส่งให้เพื่อนนะครับว่าเล่นอย่างเป็นหลักฐานนะครับ ไปเลย เออตายแล้วครับ ก็รอเพื่อนเล่นจนจบนั่นแหละ ไม่จบไม่เลิกครับอ่าไปเลย มีอยู่ในอยู่บอกเดียวเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ ไอ้สัส กลางกลางกลางอ๋อตายแล้ว มันด่าก็ช่างแม่งมันนะครับเพราะว่าพกมันเล่นได้อะด่านนี้ด่านในอะช่างมันดีครับ เออมึงอย่าร้องดิเออ ก็มึงมีพกแล้วมึงไม่ใช้อะมึงก็กากเองนี่แม่งด่ากูกากอีกโห มีพกแต่ไม่ใช้สัตว์ พกมีไม่ใช้ มันเล่นได้ไม่ใช่หรอ มันก็ไม่ได้มีกฎเดี๋ยวห้ามใช้พกในด่านนี้ อุ้ยเกือบเกือบเกือบ พกมีก็ใช้ได้นะทุกด่านนั่นแหละเนาะเออก็ด่านนี้ก็จบไปแล้วก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จะส่งไปให้เพื่อนนะครับ โอเคสวัสดีครับ